โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว ซี เค จี นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ LAN Garena นะครับ ก่อนอื่นครับ เข้ามาที่ Garena นะครับ เมื่อท่านเข้ามาที่ Garena เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ท่านทำการกด LAN นะครับ อ่า แล้วก็รอก่อน อ่า กด LAN เสร็จแล้วใช่ไหมครับ รอสักครู่ครับ เออจะเออกูจะเปิดโปรแกรมไปที่ทำไมวะ อ่า เอามาครับ นี่ฮะ แล้วก็กดเข้าไปที่เกมนะครับ ตอนแรกจะเป็น home ก่อน home ก็คือเป็น ไหนวะ เออเฮียกูไม่อธิบายแล้ว เข้ามาที่เกมครับ แล้วก็ Killing Floor นะครับ เลือก Killing Floor ตอนแรกมันจะไม่ให้ไฟล์มาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะให้เลือกว่า เราจะ เรา มันจะต้อง มันจะต้องมีการเซตด้วยนะครับ แต่ว่าไอการเซตเนี่ย ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออจะเออกูกดที่อะไรถูกปะวะ ไอ้ไม่เอา นะครับ มันจะต้องมีการเซตเล็กน้อยนะครับ เช่นคุณจะเล่นเกม เอ่อ Call of Duty อย่างเงี้ย อ่ะ คุณก็ต้องเซตว่า เออ อันไหนได้ไหน แล้วมันมีหรือเปล่านะครับ เกมนี้ต้องมีเกมก่อนนะครับ ถึงจะสามารถ เอ่อ แลนได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเซตยังไง เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับ แล้วก็เลือกเอเชียครับ เอเชียนี่คือของประเทศไทยนะครับ room หนึ่งนะครับ เอเชีย room หนึ่งนะ คลิกเข้าไปครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็กด สตาร์ทได้นะครับ สำหรับใครอยากเปลี่ยนห้องนะครับ เปลี่ยน เออ เปลี่ยนเซิร์ฟ เปลี่ยน channel เปลี่ยนอะไรอย่างงี้นะครับ ก็เข้ามาที่เนี่ย เออ เลือกให้เหมือนเดิมนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เลือกอันไหนก็ได้ครับ อันไหนก็ได้ แล้วแต่ แล้วก็คลิกอันที่ท่านต้องการ แล้วก็กดโอเคนะครับ อย่า cancel นะ ถ้าเกิด cancel เนี่ย มันจะเหมือนเดิมครับ อ่า สมมติว่าอยากเปลี่ยนห้อง ปุ๊บ เฮ้ย ปุ๊บ cancel ปุ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ คือคุณอยู่จะอยู่ห้องเดิมห้องนั้นตลอดนะครับ สำหรับ เอ่อ การ LAN Garena วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ทำงานก่อนงาน <laughs> เริ่มมีงานแล้ว สวัสดีครับ